Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call.
สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master นะครับวันนี้นะครับจะมาพาชมรถสปอร์ตอีกคันหนึ่งนะครับกับ Mazda 3 2.0 ตัวนี้จะเป็น MAXX Sport นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ป้ายแดงนะครับราคาอยู่ที่ล้านต้นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมความสวยงามของคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวดูคันนี้นะครับ Mazda 3 2.0 MAXX Sport นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2012 นะครับราคานะครับอยู่ที่ 285,000 เท่านั้นนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากนะครับว่าราคานี้กับรถแฮชแบ็กนะครับและเป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับ นี่นะครับ ไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีล้อแม็กมาให้นะครับ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สีนี้สดมากนะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมพาดูจุดรอบคันนะครับบอกเลยว่าคันนี้เดิมมากใครได้ไปคุ้มมากนะครับ นะครับ 2.0 สีเงามากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูที่ห้องเครื่องก่อนนะครับผม มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ สภาพของห้องเครื่องครับใหม่มากนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น 2,000 นะครับ 2.0 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีค้ำโช้คนะครับจากโรงงานนะครับเป็นค้ำเบ้าโช้คมานะครับ ก็ไม่มีรอยถอดหรืออะไรเลยนะครับเดิมๆทุกอย่างครับฝากระโปรงหน้านะครับดูครับน็อตเดิมนะครับ แก้มด้านข้างนะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับคันนี้ ก็บอกเลยว่าลูกค้าที่สนใจหารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับหลังคาซันรูฟนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห โดยรวมโอเคเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะครับ มาดูด้านท้ายของสไตล์รถแฮชแบ็กนะครับ5ประตูนะครับก็จะ ท้ายกว้างนะครับเบาะตัวนี้นะครับสามารถพับได้นะครับแบบแยก 60-40 ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังสัมภาระท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเรื่องของตัว รถนะครับ นี่นะครับ ชายน้ำนี่เดิมมากเลยนะครับสนิทเลย ฝาโปรงด้านหลังนะครับไม่มีรอยถอดน็อตเลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆครับนี่ครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่กังวลว่าจะเป็นรถอุบัติเหตุมาหรือเปล่าเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับ นะครับ นะครับก็จะดูด้านล่างนะครับ อย่างอะไหล่ครบนะครับ มาชมด้านในนะครับแผงข้างนะครับ ก็จะเป็นบุหนังนะครับตัวเบาะก็เป็นหนังแท้จากโรงงานมานะครับ สไตล์ bucket seat สปอร์ตของ Mazda นะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะมี Paddle Shift นะครับ แล้ว Cruise Control นะครับ แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูที่เลขไมล์กันนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ เสียงเครื่องนิ่งเลยนะครับ ไมล์นะครับอยู่ที่ 93,000 นะครับ น้อยมากเลยนะครับ นี่จะเป็น เครื่องเสียงนะครับ ตัวแอร์นะครับ ชุดเกียร์นะคอนโซลก็จะใหม่มากนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว push start แล้วนะครับ ปุ่ม push start นะครับ ให้ดู paddle shift นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถสไตล์สปอร์ตนะครับก็ไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใน เรื่องของซันรูฟนะครับ นี่ครับก็เปิด สำหรับราคานี้นะครับ 285,000 กับรถ ที่คุณภาพแบบนี้นะครับผมบอกว่าตามท้องตลาดก็หายากนะครับ คันนี้ผมก็ว่าตอบโจทย์นะครับผม ดูด้านท้ายนะครับเบาะ ใหม่มากนะครับสำหรับรถปี 2012 นะครับ นี่นะครับตัวเบาะนะครับสามารถพับได้นะครับ ก็เป็นอเนกประสงค์นะครับสำหรับรถแฮชแบ็กนะครับพับได้เดี๋ยวผมจะไปลอง สรุปราคาแล้วก็เรื่องไฟแนนซ์ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมก็ขออนุญาตสรุป ตัวรถคันนี้ให้อีกทีนะครับสำหรับ Mazda 3 2.0 ตัว MAXX Sport นะครับปี 2012 นะครับเลขไมล์อยู่ช่วง 93,000 นะครับราคานะครับอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับคันนี้นะครับก็ตกผ่อนอยู่ประมาณช่วง 5,000 กว่าบาทนะครับถ้าสนใจนะครับ ก็ต้องรีบเข้ามานะครับเพราะว่าคันนี้รถสภาพดีมากนะครับ ถ้าใครสนใจหาตัวรถสปอร์ตแบบนี้อยู่นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็ติดต่อกับทุกท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับหรือติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับรถดีๆกับของ Master นะครับ ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ